วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ ที่เราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาบุกงานอีเวนต์เพื่อมาตามติดศิลปินคนดัง ซึ่งก็เป็นแขกรับเชิญของเราค่ะ แถมยังเป็นสาวสวยดีกรีระดับนางเอกอีกซะด้วยแหละค่ะ สาวสวยที่เราจะมาตีซี้ตีสนิทในวันนี้พูดชื่อไปใครๆก็ต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าแค่ผลงานละครเรื่องแรกของเธอก็ทำให้เธอเป็นที่รู้จักของทุกๆคน แถมยังได้เล่นกับนักแสดงหนุ่มหล่อไม่ว่าจะเป็นอ้ำอภิชาติณเดชน์คูกิมิยะ หมากปริน และบอยปกรณ์โอ้โห คุณผู้ชมคะมีแต่ดาราซุปตาร์ทั้งนั้นเลย ตอนนี้คุณผู้ชมร้องอ๋อกันหรือยังคะว่าสาวสวยที่ว่านั้นเป็นใคร และแน่นอนเลยค่ะตีซี้ตีสนิทวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับนางเอกสาวสวยลูกหม้อช่อง 3 น้องคิมเบอร์รี่นั่นเองค่ะ รับรองว่าวันนี้ได้เต็มอิ่มกับความน่ารักของเธออย่างแน่นอนเลยจ้า แต่ก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมนั้นได้ไปพูดคุยกับสาวสวยคนนี้เรามาย้อนเรื่องราวของเธอกันสักเล็กน้อยกันดีกว่านะคะ คิมเบอร์รี่มีชื่อเต็มๆว่าคิมเบอร์รี่แอนโวเทมัสเทียมสิริหรือเรียกเธอสั้นๆว่าคิมมี่เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมัน และได้เริ่มต้นเข้าวงการด้วยการเดินแบบ โดยที่ตอนนั้นมีอายุแค่เพียง 8 ขวบเท่านั้นค่ะ และหลังจากนั้นสาวสวยคนนี้ก็ได้มีผลงานทางด้านโฆษณาและมิวสิกวิดีโอตามมา และที่พวกเราจำเธอได้นั่นก็คือผลงานโฆษณาเครื่องดื่มบำรุงร่างกายชนิดหนึ่งค่ะ เอาละค่ะเรื่องราวของสาวคิมเบอร์รี่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้จ้าเบรกนี้เรียกน้ำย่อยกันไปก่อนแล้วในช่วงหน้าเราจะกลับมาจัดเต็มถึงเรื่องราวในวงการของเธอกันพักกันสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการตีซี้ตีสนิทแล้วนะคะคุณผู้ชม และเราก็ยังอยู่กับสาวสวยคิมเบอร์รี่นางเอกซุปตาดาวรุ่งมาแรงที่เป็นที่รักของทุกคนอยู่ในขณะนี้ กับเรื่องราวของเธอในเบรกที่แล้วค่ะ ที่เราได้พูดถึงชีวิตก่อนจะเป็นดาวของสาวสวยคนนี้กันไปแล้ว เบรกนี้เราจะมาพูดถึงผลงานละครของเธอกันบ้างดีกว่าค่ะ หลังจากที่โลดแล่นอยู่ในวงการโฆษณามานาน คิมเบอร์รี่ก็ได้มีโอกาส ซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในการทำงานวงการบันเทิงของเธอ กับละครเรื่องแรกทาราหิมาลัย ที่รวมพระเอกหน้าใหม่สุดฮอตไว้ถึง 3 คน และยังมีพระเอกซุปตาร์อย่างอ้ำอภิชาติมาเล่นประกบคู่กับเธอในเรื่องนี้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าละครเรื่องนี้กระแสดีเรียกเรตติ้งได้กระจาย และทำให้สาวคิมเบอร์รี่เป็นที่รู้จักกับทุกคนเลยแหละค่ะ และจากละครเรื่องทาราหิมาลัยในปีถัดมาสาวคิมเบอรี่ก็ได้กลับมารับบทนางเอกอีกครั้ง คราวนี้ได้ประกบคู่กับพระเอกลักยิ้มงามอย่างสมาร์ทกฤษดาในละครเรื่องรักปาฏิหาริย์ และเธอยังได้เล่นละครรีเมคเรื่องดังสามหนุ่มเนื้อทองประกบคู่กับพระเอกสุดฮอตอย่างหมากปริญซึ่งก็ได้ใจแฟนละครไปเพียบเลยละจ้า แต่หลังจากละครเรื่องสามหนุ่มเนื้อทองได้จบไปตอนนั้นคิมเบอรี่ก็ยังไม่มีผลงานทางด้านการแสดงออกมาให้เราได้ชมกันเพราะละครที่เธอเล่นนั้นกำลังอยู่ในระหว่างการถ่ายทำค่ะไม่ว่าจะเป็นละครรีเมคเรื่องปัญญาชนก้นครัว เล่นคู่กับพระเอกคนเดิมค่ะหมากปริญและเรื่องแรงปรารถนาที่เล่นคู่กับพระเอกสุดฮอตที่สุดในตอนนี้อย่างณเดชน์คูกิมิยะเร็วๆนี้แหละค่ะเราก็จะได้ชมผลงานของเธอกันอย่างแน่นอนจ้า คุณผู้ชมคะเอาละค่ะเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาพูดคุยตีซี้ตีสนิทกับสาวคิมเบอรี่กันสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการตีซี้ตีสนิทแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปย้อนเบื้องลึกเบื้องหลังของสาวคิมเบอรี่กันมาแล้วคราวนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยตีซี้ตีสนิทกับสาวคนนี้กันแต่พี่ๆสื่อมวลชนเยอะแยะมากขนาดนี้ภารกิจเราจะสำเร็จไหมนะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะภารกิจไม่สำเร็จก็ไม่ใช่ตีซี้ตีสนิทนะเพราะฉะนั้นเราจะรีบไปพูดคุยกับสาวคิมกันถึงเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับตัวเธอพร้อมทั้งจะเอาเธอมาอัปเดตผลงานใหม่ให้เราได้ฟังกันด้วยไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้าวงการมาได้ไงคะ สำหรับ
เข้าวงการมาได้ยังไงอะคะก็เริ่มจากการถ่ายโฆษณาใช่ไหมแล้วก็ cast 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 จนมาได้รับโอกาสก็คือพี่ภาษาก็พาเข้าไป cast ที่ช่อง แล้วทีนี้ก็ได้รับบทสีหัวใจแห่งคุณเขาก็ได้เล่นเป็นหมอน้ำเลยอะค่ะ
ได้เล่นกับพี่อ้ำเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะที่แบบพี่เขาก็เป็นนางเอกเอ้ยเป็นพระเอก <laughs> เบอร์ต้นต้น <laughs> เป็นพระเอกเบอร์ต้นๆเลยค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเร็วเหมือนกันเพราะว่าพี่เขาก็ช่วยเราด้วย
พี่อ้ำได้สอนอะไรเรา
ก็มีสอนเยอะเหมือนกันค่ะไม่ว่าจะมุมกล้องเรื่องการ acting การออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะช่วย
พี่อ้ำได้แบบว่า เข้าฉากวันแรกเป็นไงบ้าง
เข้าฉากวันแรก ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแล้วก็จริงๆแล้วเข้าฉากครั้งแรกก็คือไปถ่ายที่เนปาลเลยไม่ใช่ประเทศเราด้วยแล้วก็เราก็เกรงด้วยแล้วเวลามันก็ต้องจำกัดด้วยก็ยิ่งแบบเกรงเข้าไปใหญ่เลยแต่พี่เขาก็ให้แบบเขาก็สอนนะคะ
ทำงานร่วมกับนักแสดงใหม่ๆเลยตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เกือบใหม่หมดเลย
ทั้งบอยทั้งณเดชน์ทั้งหมากเป็น่ไงบ้างสามคนนี้ใช่ค่ะ
ใช ค่ะ เอ้ยพี่เขาก็น่ารักอยู่แล้วค่ะเขาเป็นเหมือนพี่ชายที่เราแบบก็อยู่ในกวนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วถือว่าตอนนี้ก็สนิทกัน
ก็สนิทกันนะคะพี่เขาก็น่ารักกันหมดทุกคนก็จะแบบเวลาเจอกันก็จะต้องมีวีรกรรม อะไรประหลาดประหลาดเลย
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะละครแรก
เรื่องแรกอะค่ะดีดีมากดีมากดีแบบเราไม่คิดว่ามันจะแบบดีขนาดนั้นก็ดีใจอะค่ะ
แล้วมีความรู้สึกไงบ้างที่เราเข้ามาเป็นนักแสดงเต็มตัวถึงวันนี้ทุกคนรู้จักคิมเบอร์ลี่
ๆอืม
โอ้ยยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ <laughs> แต่ก็ดีใจค่ะที่เวลาไปไหนแล้วเราก็มีคนจำเราได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็หนูว่ามันก็ยังอยู่ที่ช่วงเริ่มต้นอยู่ ก็ยังต้องพัฒนาอีกหลายอย่างไม่ว่าจะการแสดงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ละครเรื่องที่สองรักปาฏิหาริย์กับพี่สมาร์ทใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไงบ้างคะเล่นกับพี่สมาร์ท
ก็ได้มาเจอกับพระเอกที่
ฮอตอีกแล้ว
ก็มีชื่อเสียงเป็นรุ่นพี่อะใช่ค่ะพี่สมาเขาก็น่ารักแล้วก็ได้ไปถ่ายที่ต่างประเทศด้วยก็ทำงานแบบง่ายดีค่ะมาน่ารัก
แล้วสำหรับน้องหนุ่มเนื้อทองอะค่ะ
ก็พี่หมากไงใช่ไหม
เออเป็นไงพี่หมากคุ้นกันยัง
<laughs> ก็คุ้นกันมากๆเลยค่ะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นพระเอกที่เราแบบก็คุ้นเคยมากๆ ก็จะสนิทกันอยู่แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหา
รู้สึกว่าเรามีพัฒนาการในการแสดงขึ้นไหมคะพัฒนาการ
แต่ว่า อืมประสบการณ์ที่เราที่น้อยของเราเนี่ยมันก็ <laughs>
ที่น้อยของเรา
มันก็ยังน้อยมากๆเลยนะคะใช่แบบ
ถึงวันนี้กี่ปีแล้วคะ
3 ปีแล้วค่ะ
3 ปีโอ้ก็ไม่น้อยนะ
ใช่ 3 ปีเองเองค่ะ
เอง
<laughs> เองแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดไม่ว่าจะฉากไหนเราก็ทำให้มันดีที่สุดเพราะว่า เรื่องแบบนี้มันต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์ด้วยอะค่ะเราก็เอากลับมาใช้ให้หมด
ค่ะ
ตอนนี้มีผลงานละครอะไร
อัปเดตนิดนึง
ละครเรื่องปัญญาชนก้นครัวแล้วก็แรงปรารถนาค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
ปัญญาชนก้นครัวนี่ถ่ายทำอยู่
ถ่ายทำอยู่สองเรื่องเลยค่ะ
เออ จะได้ชมเมื่อไหร่คะ
เดือนกันยาค่ะปัญญาชนนะคะ
เดือนกันยา ปัญญาชนก้นครัวนี่เป็นละครเก่าไหม
ใช่เป็น
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นละครรีเมคทำมา สี่ภาคแล้วมั้งคะ
อันนี้แสดงคู่กับใคร
<laughs> กับพี่หมากค่ะ
อืมพี่หมากรับบทเป็นใครคะ
เอมิกาค่ะ
ค่ะ
อือหือ
และบทบาทในเรื่องเป็นยังไงยากง่ายกว่าเรื่องต่าง
เป็นนักศึกษาที่กำลังทำ thesis
ๆอืม
ใช่ไหมคะที่เพื่อที่จะได้ทุนไปเรียนที่ต่างประเทศและทีนี้ก็ต้องเป็นนักเขียนหรือว่า
อ่ะ อืม
เขาเรียกว่าด้านละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องไปเข้าศึกษาชีวิตจริงของคนใช้เพราะในเมื่อเราจะเขียนบทเป็นคนใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เจอเรื่องวุ่นวายสารพัดต้องรอชมกันค่ะ
อ่า เป็นเขียนบทละคร ย้อนกลับถามนิดนึงทำไมเราถึงอยากทำงานในวงการ
จริงๆแล้วก็ ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ว่าตั้งแต่จำความได้เนี่ยคือเราชอบการแสดงชอบเห็นเขาแสดงได้แบบนั้นเราก็โหทำไมแสดงได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราอยาก
ก็คือ
มันก็เลยทำให้เราแบบ เออพี่ชายก็เป็นนายแบบก็เข้าวงการแล้วอะไรเงี้ยเราก็อยาก อะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไป cast เรื่อยๆจน
ได้ข่าวว่าแบบ
เนี่ย
cast หลายรอบมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะช่วงแรกๆ ก็ยังใหม่ในเรื่องด้านโฆษณาด้วยคือแบบเป็น no name มากๆเลย <laughs> อ่าฮะ
คิดว่าตอนนี้เราประสบความสำเร็จ
อืม
ก็ในระดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
มีการแบบว่าอยากจะพัฒนาตรงไหนอะไรไหม
อีกเยอะมากค่ะอยากพัฒนาเรื่องฝีมือการแสดงมากกว่าค่ะเพราะว่า
ตัว
<laughs>
ค่ะแล้วเรื่องทางครอบครัวได้แบบว่า
อือหือ
ทางครอบครัวได้ให้แบบให้กำลังใจอะไรเราไหม
มีค่ะ ก็ให้กำลังใจอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราก็จะสนิทกันมากๆอยู่แล้วกับครอบครัวก็ทุกคนก็ต้องแบบ สุคิมสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
และมุมมองในการทำงานในวงการนี้พี่คิม ไม่ใช่พี่สิคิมทำรู้สึกยังไงคิดยังไงมีนิยามในชีวิตยังไงบ้างกับการทำงานตรงนี้
คติในการดำเนินชีวิตในวงการ
อืม ไม่ได้มีคติอะไรหรอกค่ะแต่ว่าในเมื่อเรา ฝันให้ไกลไปให้ถึงอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ฝันให้ไกลไปให้ถึงแบบนั้นแต่ว่าในเมื่อเราพูดอะไรหรือว่า อยู่ตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดอะ อือฮึ
ผลงาน
อ่ะให้ทิ้งท้ายฝากผลงาน
ก็ฝากละครเรื่องปัญญาชนก้นครัวแล้วก็แรงปรารถนาด้วยนะคะก็ได้ชมปีนี้แน่นอนนะคะก็ฝากด้วยนะคะ
ว้าวว้าวและนั่นก็เป็นเรื่องราวที่เราได้ตีซี้ตีสนิทกับสาวคิมเบอร์รี่มาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ สาวน้อยคนนี้น่ารักสดใสอย่างที่ดิฉันว่าไหมล่ะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้คิวของเธอจะแน่นเอียดแต่ตีซี้ตีสนิทก็สามารถค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการตีซี้ตีสนิทแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกันได้ใหม่ในทุกวันเวลา 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งทางช่อง DaraDaily TV วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ